กราบขอบพระคุณค่ะนะคะ คุณแม่ลินานะคะ ที่เมตตานะคะกับคะแนนให้นะคะห้าร้อยคะแนนนะคะแม่กวันนะคะ
ครับ อ๋อที่ถูก
ก็จะจัดออเดอร์ให้เลยนะคะนะคะ
สองครับ
นะ สาธุบุญด้วยนะคะนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะที่ท่านเมตตาให้นะคะ กับออเดอร์นะคะนะคะพ่อกวนจัดออเดอร์ให้แล้วค่ะนะคะ
สามสี่ครับผม
โอ้ฝนก็กำลังจะตกนะคะนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะนะที่นำพาแม่ๆนะคะเข้ามาเมตตานะคะกับออเดอร์ให้กับน้องช้างได้ทานนะได้อิ่มท้องในวันนี้นะคะสาธุบุญนะคะอนุโมทนาบุญนะคะกับท่านด้วยนะคะนะคะคุณแม่ลินานะคะและครอบครัวนะคะ
ห้าหกครับผม เจ็ด แปด เก้า สิบครับ
ใส่เลยนะคะแถมแถมให้อีกก็ได้พ่อควานนะคะแถมให้อีกสองตะกร้านะคะนะ
เหมือนใจเย็นลูก
โอ้โหนะคะเดี๋ยวฝนจะตกก่อนค่ะนะคะ ก็เลยจัดออเดอร์นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาให้นะคะ ให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะให้กับน้องพูนทรัพย์ได้ทานกันก่อนฝนจะตกกันด้วยค่ะนะคะนะ
เก้าสิบครับ
เต็มตะกร้าเลยนะคะพูนพูนกันนะคะ
เอาบอลลูกบอล อ้าว
แถมให้อีกนะคะสองตะกร้านะคะนะคะ
สิบ ครับขอบคุณนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะนะคะกับครอบครัวนะคะคุณแม่ลินานะคะนะคะที่เมตตาให้นะคะขอให้ท่านและครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะนะคะความเจริญนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้นะคะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นนะคะปรารถนาสิ่งไหนขอให้นะคะ
โอ้มาแล้วลูก ลมมาแล้ว เฮ้ย ตามเลย ดู
สมมุ่งมั่นในนะคะปรารถนาทุกประการค่ะนะคะ
บด ครับ ดูดิไหมดู
ตัวนี้ขอบคุณนะคะ
ดูกัน
โอ้นะคะ สาธุบุญด้วยค่ะแม่ค่ะนะคะนะคะ
ครับผม
ขอบคุณแม่ทรายด้วยนะคะนะที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้ค่ะนะคะ
เอาละบัน เรียบร้อย
ฝนตกใหญ่เลยนะคะกินก่อนหนุ้ยกินก่อนนะคะเดี๋ยวเทเป็นเป็นบุฟเฟ่ให้นะคะให้เลยค่ะพ่อกวนนะคะ ฝนตกกันค่ะนะคะนะ อ่านะคะจัดเป็นบุฟเฟ่นะคะแบบว่ากองผลไม้กองโตๆให้ค่ะนะคะแม่แม่ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านด้วยนะคะนะคะที่เมตตาให้กับน้องช้างนะคะนะคะคุณแม่ลีนานะคะที่อยู่ดูไบนะคะขอให้ท่านนะคะร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะนะคะ นี่กินไปก่อนนะคะฝนตก นะนะคะกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ลินานะคะที่อยู่ดูไบด้วยนะคะที่เมตตาให้นะคะกับน้องช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะนะคะที่เมตตาให้กับน้องช้างกันนะคะสาธุบุญอีกครั้งค่ะแม่แม่ค่ะนะคะได้ทานแล้วค่ะนะคะ กินอย่างชมิดชม้อยนะคะ กินแบบเรียบร้อยมากค่ะนะคะ ขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ที่เมตตาให้กับน้องช้างกันนะคะ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาท่านนะคะ ขอให้บารมีคชสารนะคะ ปกปักรักษาท่านเช่นกันนะคะนะนะคะ ปกป้องนะคะ รักษานะคะ ทางครอบครัวกันเลยนะคะ วันนี้ได้เติมท้องนะคะ อิ่มท้องก่อนนอนกันเลยนะคะนะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะนะคะ กินให้อร่อยกินให้อิ่มเลยนุ้ยนะคะนะค่อยๆกินนะคะ กินแบบชมิดชม้อยมากๆค่ะแม่ๆค่ะนะคะ เอาหนึ่งของท่านมาขอบคุณค่าก่อนค่าก่อนเร็วนะคะ ขอบคุณค่าก่อนเร็วค่าก่อน ขอบคุณค่ะนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะนะคะ คุณแม่ลีนานะคะ และครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ